วันนี้เราก็จะมาหาเห็ดเหมือนเดิมนะคะ จุนโตก็อยู่ตรงโน้นแล้วค่ะ นี่คือป่าเห็ดเรานะคะ <laughs> มีเห็ดหรือเปล่าไปดูกันเลยค่ะ นะ มีไหมหาดูดิ ตาก็มาค่ะ จุนโตก็มา มีเห็ดไหมไปดูกันเลยค่ะ มาเดินมาจุนโตเดินลงมา <laughs> มาตาเดินมา มีไหมลูก มีไหมเห็ดไหม มีไหม <laughs> หาเห็ดกันค่ะ มาดูกันค่ะ มาทางนี้เดินมา นี่หรือเปล่า นี่ค่ะเจอหนึ่งดอก เดี๋ยวค่อยเอา เดี๋ยวแม่หยิบให้ ดอกนี้มันดอกใหญ่ เดี๋ยวถอยไปก่อน เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวแม่หยิบให้แป๊บนี้ เน่าวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว ได้ไหม เก่งค่ะ เอาใส่ถุง
จากเดี
<laughs>
ยว
ฮะ แตกนั่นแหละตัวเองทำแรง <laughs> ไปตาหาไป เดินมาเดินมา เดินมาตาเดินมา นี่จุนโตมานี่ นะ เน่าไหมเนี่ย เน่าไหม เหมือนจะเน่าอ่ะ อยู่ในดิน มาเดินมา
จาก
<laughs> เดินมาเดินมาเดินมา มาลูกเดินมา <laughs> นี่จุนโตไปเอา โตเดินไปเอาลูก นี่ นี่เห็นละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะหยิบเอา เออ มาหยิบมา <laughs> มาใส่มา เออ พอ หักมัน <laughs> หักอีกแล้ว <laughs> ไหนดูดิ ขาปล่อยเลยไม่ทำให้ มา เดี๋ยวแม่เด็ดเอง ได้ยัง <laughs> เออ มา มา ยุงกัดหัวน้อง ยุงกัดหัวตา หมดยังแม่ดูดิ แม่ดูก่อนมีอีกไหม
นี่กูเก้า
เดี๋ยว
นั่ง กูเก้า
มา มา ไปเดินกลับไป เดิน เดินกลับไป ไป เดี๋ยวมานี่ ไปเดินไปตรงนู้น เราก็จะหากันต่อนะคะ ไป มาทางนี้แม่ให้อยู่ มาตามมาทางนี้ลูก ตาเดินมา มาจุนจุนเดินมา เห็ดนั่นนะ
กินดอกกิน
อืม
กินดอกเดียว
มาเดินมาอีก อุ้ยตายลูกไฟ <laughs> มาเดินมา
เจ้าตานี้
มันแข็งด้วยฮะ เออเอาแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยว
เดี๋ยว
ฮะ
นี่
ไหนเห็ดอ๋อนี่เหรอเห็ดฮะ
ไหน
ตาก็อยู่นู่น เห็ดนั่นแหละ
เด็กกัน เด็กเอียงเนี่ย
เห็ดจ้าเห็ด เห็ดเห็ดเห็ด เห็ดเห็ดเห็ดแมวให้นะแมวให้ เอาแล้ว ไปหาอีกไปเดินไปเออก็ถือไว้ นี่คือเห็ดที่ได้นะคะ <laughs> เท้าเขี่ยเลยเหรอ ไม้เขี่ยสิลูก <laughs> ดูที่ตรงนั้นมีอีกไหมไปเดินไป เออถือไว้ถือไว้ เออ อืม <laughs> เออ <laughs> เอา ปล่อยไป <laughs> เรายังหาไม่จบนะคะ วันนี้มาสองคนจะวุ่นวายหน่อยค่ะ <laughs> วัวก็อยู่ตรงโน้นป่า รอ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 เดี๋ยวหัวทิ่ม <laughs> ตาก็จะไปหาอีก
น้ำติด
เออหาอีกไปเดินไปเดินไป ไปเดินไป เดินไปลูกเดินไป ได้กี่ดอกแล้วไม่รู้ อย่าแย่งกันเดี๋ยวหักว้าย <laughs> ศึกแย่งเห็ด <laughs> นี่ค่ะเห็ดที่ได้ วันนี้ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ค่ะ ไหนดูดิ ไม่เอาให้ตะ ตะก็อยากได้ เอ๊ะกินไม่ได้วายใครให้ไปกิน จะใส่ปากกินเลย
ได้จากที่นี้
อืม
ได้จากนี้
ไปแล้ว โอเคค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะ หาต่อกันค่ะวุ่นวายค่ะ